ตัดไม้ตัดไม้เอาหาแอปเปิลดีกว่า เราไปใช้แขแอปเปิลนั่นนะขายแอปเปิลเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองใช่แถวนี้ก็น่ากลัวมากๆนะแถวนี้มีโจรสลัดมีอะไรกองทัพเรือมากมายเลยแต่โอ้แอปเปิลเก็บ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 มันเก็บแม่แอปเปิลครับแอปเปิลครับใครสนใจก็มาซื้อได้นะครับลูกละ5 บาทพูละ5 บาทนะครับอุ้ย คนนี้มีใครสู้ปะเนี่ยอุ้ยน่ากลัวเลยแต่มันก็มีเราก็เลยบวกป้อมหมู่บ้านอยู่นะเฮ้ยดีจริงเลย เอาล่ะจะอีกสักต้นสองต้นดีกว่าแล้วก็รอแอปเปิล drop ไปขายสักลูกละ5 บาท10 บาทก็ว่าไป แอปเปิลเนี่ยมันดีมากนะหวานฉ่ำๆเลยนะหวานฉ่ำๆเลย เฮ้ยในโลกใบนี้เราก็อยากจะต่อสู้มากจังเลย มีแต่พวกอันตรายนั่นเลย โอ้โหเฮ้ยขอโทษครับพี่เฮ้ยจ่ายค่าสวยมาซะดีๆค่าสวยอะไรผมไม่มีตังค์พี่เฮ้ยมานี่มาจ่ายเท่านี้มันก็ไม่ใช่ตุ๋ยตูดน้องนะตุ๋ยตูดอะไรเฮ้ยอย่ามายุ่งผมเว้ยฮะเชื่อพี่เฟียวโอ้ เป็นคนธรรมดาแต่แท้กับกระจอกจริงนะโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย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 ไม่อยู่ไม่อยู่โอ้ยโอ้โห ชีวิตนี้เฮ้ยโอ้โอ้ โอ้โห เป็นอะไรกันเนี่ย เก็บค่าสวยไงค่าสวยค่าสวยอะไรโอ้ผมโอ้ย อะไรครับเนี่ยทำไมโลกเป็นที่โหดร้ายเลย โอ้ชีวิตนี้ถ้าเราไม่แข็งแกร่งพอมันก็เหมือนปลาใหญ่กินปลาเล็กเสียเนี่ยโอ้ยชีวิต บ้าจริงเลย เฮ้ยเป็นรอชีวิต เนี่ยแอปเปิลนี่มันจำจริงเลย เฮ้ยถ้ามีพลังวิเศษแล้วก็นะ ช่างเถิดโลกวันนี้ ไอ้แค่กองทัพเรือโจรสลัดมันก็แค่คนทั่วๆไปแหละโถ่เอ้ยทำมันใช้อำนาจหน่อย ฮะ กินแล้วลูกก็เก็บดีกว่าเก็บไปขายดีกว่าจะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ ไม่ใช่ว่าเมื่อวานเราเก็บแอปเปิล เราไว้แอปเปิลเน่าเหรอเฮ้ย แอปเปิลเน่าเนี่ยเฮ้ยโถ่เอ้ยเอาไปทิ้งดีกว่า อะไรอ่ะไอ้ผลไม้เน่านี้เอ้ยหน้าตาไปแล้วเลยชิ แต่หิวข้าวแล้วโอ้ยถีบบ่อยเหลือเกิน อร่อยจริงเลยแต่ถ้าเรากินตอนนี้มันคงไม่รสชาติแบบทำไม แอปเปิลมันแบบมันกลายเป็นรูปเพชรปะเนี่ยอันนี้เป็นรูปอะไร รูปลูกชิ้นเหรอไม่ใช่ลูกชิ้นอันนี้อะไร อันนี้ไม่รู้แฮะว่าคือผลอะไรอะไรเนี่ย โอ้ยแต่นี่คือเอาละ หิวข้าวมากมีใครอยู่ข้างผมขอข้าวหน่อย เฮ้ยพอนุ่มทำอะไรพอนุ่มพอนุ่มอะไรครับพี่ผมแค่ไม่กินข้าวนี่มันของชาวบ้านเอ้ยผมหิวข้าวหน่อยอย่ายุ่งผมนี่เนี่ยจะสัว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 เป็นแค่กองทัพเรือกระจอกกระจอกแท้ๆนี่เนี่ยเฮ้ยมันเผาเงือกโอ้ยโอ้มันยิงสู้ เมื่อเราสู้ชีวิตมันก็สู้ชีวิตก็สู้กลับสู้กลับบ้านเราโอ้โห เฮ้ยเอาวะเฮ้ย อย่ายุ่งกับผมเลยผมพี่เฮ้ยสู้กันแล้วสู้แล้วสู้แล้วเนี่ยเผาเงือกกับเผาคนนี่ไปเลยเผาเงือกเชิญนายนั่นต้องสู้ได้นะโอ้ดูเฮ้ยแต่หิวข้าวแล้วเนี่ยโอ้ยหิวง่ายเลย เอาละแต่เวลานี้เราหิวข้าวง่ายการโดมันก็คือจิตวิญญาณเอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค อร่อยกินกันแล้วกันแต่ว่า ถ้าชิมพวกนี้จะอร่อยเนี่ย สลัดยำยิมยำมะเขือปอแปะ อะไรกัน ไม่แข็งเลยจะ รสชาติมัน ไม่อร่อยเลย แอปเปิลเน่าจริงๆเนี่ย แย่งเลยแต่ รู้สึกว่า ทำไมรู้สึกร่างกายตัวเองก็แข็งขึ้นเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะร่างกายเป็นเพชรเหรอเฮ้ยอย่าหวั่นด้วยนี่มันกินแล้วร่างกายเป็นเพชรน่ะอ้าวเสร็จดีเอาตีไม่เข้าตีไม่เข้าดิตีไม่เข้าดิสู้อ่ะโอ้ยสู้อ่ะสู้อ่ะสู้อ่ะโอ้โห เรานี่ร่างกายเราแข็งแกร่งนังดุจเพชรเลยเนี่ยโอ้ยโคตรเจ๋ง เฮ้ยไอ้พวกนั้นน่ะเฮ้ย เราลังอยู่กินพลังของร่างกายเพชรอีเจอช่วยนี่แน่เจอนี่แน่เป็นไงฮะสู้อ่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 ะนี่ไอ้พวกกระจอกไอ้พวกกระจอกเอ้ยเป็นไง โอ้ยอย่างกับแต่มันเห็นเป็นเห็นเลย <laughs> โอเคเฮ้ยตรงนั้นมีซุ้มโจรเอาละการผจญภัยของเอิร์ธเริ่มต้นขึ้นแล้วนี่แหละยุคทองของฉันฉันจะใช้ พลังของเพชรเนี่ย กูโลกนี่เองนี่แหละนี่ไอ้ผู้ตัวช่วยนี่แน่ไอ้ผู้ตัวช่วยเอ้ย เฮ้ยบอกด้วยที่เรากินไปมันคือผลปีศาจ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อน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 โอ้ยโอ้ยอะไรโอ้ยดูมันยิงโอ้โห แสดงว่าเราก็ลงน้ำเหมือนกันนะแต่ว่าอย่าลงเยอะถ้าไม่ผมไม่ผ่านจริงๆถ้าเราโดนน้ำ2บล็อกต้นไป เราก็จะกลายเป็นผักงั้นเหรอโอ้โห บ้าจริงแต่ผมเมื่อกี้ยิงทำไม เฮ้ยมันมีปืนไฟนี่หว่าโอ้โหดูปืนโอ้ยมันเห็นได้ไงโคตรโกง แต่ช่างเถอะ เอาละครับวันนี้ โอ้เป็นบ้างั้นเหรอ มีให้ผมโดนไหมครับไม่มีเหรอ โอ้เฮ้ย คุณเป็นใครเนี่ย ฉันคือขาดำฉันเป็นเชฟเหรอโอ้คุณทำไมเป็นเชฟทำไมคุณไม่มีของกันเลย มันเป็นเรื่องของทำธุรกิจแล้วนายต้องการอะไรเนี่ยต้องการเรียนวิชาขาดำกันหรือ ไม่ครับผม มีพลังพิเศษเฮ้ยผู้ใช้ผลปีศาจอย่างนั้นเหรอผลปีศาจเหรอคุณได้ไงอ่ะ ก็รู้ดิฉันผ่านโลกที่มันมากมายเอาว่าถ้าเธอจะเรียนรู้วิชาขาดำเนี่ยเธอก็สามารถตามหาฉันได้นะอ๋อ เอาว่าเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปตามหานะอ๋อตามสบายเลยใช้เรื่องพอหนุ่มครับผม โอ้โหนึกว่าบ้านโจรสลัดเอ้ยนี่ไงแคมป์โจรโอ้ยเอาละพลังน้ำมันของฉันต้องจับใช้แล้วโอ้โห เฮ้ยแต่ก็ดีเลยเนี่ยคือแบบเราสามารถที่จะมาเรียนรู้วิชาขาดำได้โอ้โห คุ้นๆในเรื่องเนี่ยนึกว่าซันจิเอ้ย เอาละเราต้องมาการปีนผายน้ำ ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะได้แต่อย่ามีอะไรยิงนะไม่อยากจมน้ำตายปึ๊บ เอาละ ดุดเก่งอย่างไดมอนด์นี่เนี่ย มีเปล่าขอโดหน่อยอะไรมีเนื้อ มีเนื้อแล้วก็มีอะไรอะ เหล้าอ่ะเอ๊ะ ผมไม่กินเหล้านะเก็บไว้ได้เผื่อจะใช้ ฮึบปึ๊บปึ๊บหายไปครึ่งหนึ่งเอ้ยของไม่มี ฮัลโหลมีของไหมผมต้องการของมีอะไรก็โอ้เบอร์รี่แอปเปิลอีกแล้วโหนี่ของดี อะไรฮะ อะไรจะลอง skill เหรอเอาละ กำปั้นเพชรนี่ อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยโอ้ หมัดเดียวตายเหรอคือไปเผาโอ้โห อ่ะแน่แน่ฮะสู้สู้สู้ คิดสู้ชีวิตกลับเหรอคิดสู้ชีวิตกลับเหรอฮะ โอเคเอาละไม้มาต่อปึ๊บ ปึ๊บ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 โอ้โหเป็นผลเป็นความสามารถที่ช่างโกงเลยเนี่ยร่างกายเพชรใครก็ตีไม่เข้าโอ้โหโคตรเจ๋ง เอาละโอ้มีปืนไม่เอาไม่เอาปืนอะร่างกายแข็งเพชรแล้วต้องการปืนทำไมปืนยิงไม่เข้าน่าจะบอกให้ แต่ก็เอาไปใจก็เผื่อดีเหมือนกันนะ เอาล่ะทีนี้ ทำไงต่อดีเราจะไปสู้กับกองทัพเลยไหมยังไงมันก็ยิงไม่มีใครยิงเข้าเนาะเอาล่ะ พี่ตามหากองทัพเรือเพื่อฆ่าจัดการให้หมดเลยบางอาจนะบางอาจมาเก็บสวยตอนแบบต้นไม้กับแอปเปิลนี้โอ้โหเฮ้ยที่รู้เราอยู่ในกลุ่มนะจะเข้าในยานเข้ามาหมดเลย โอ้แต่โอ้ได้ไง เอาละ แล้วสุดอันนี้พุ่งได้เหรอโอ้พุ่งได้โอ้โหโอ้ยโอ้ยถึงจะร่างกายจะเป็นเพชรแต่ตกที่สูงก็ตายเลยเนี่ย เอ้ย สู้เหรอสู้เหรอ สู้ชีวิตเหรอสู้ชีวิตเหรอสู้ชีวิตเหรอ มาให้หมดโอ้ยบาซูก้า ฮึบ พุ่งนี่เนี่ยคิดเขาตีเข้าเหรอฮะ ตีเข้าเหรอตีเข้าเหรอนี่ ยายไอ้พวกบาซูก้าไอ้คือกลัวไงฮะมาดิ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  มาดิฮะอ๋อไม่ยิงเลยโอ้กระจอกจริงกระจอกจริงๆเลยนี่แน่เฮ้ยจะนี่แน่โอ้โห อุ้ยไม่ว่าใครด้านไหนไม่กลัว หน้าเนื้อเอาไปใช่เหรอ โอ้ยเจ้าไปประเทศเนี้ย เอาละของทัพเลยฉันมาแล้วโอ้ยอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะมันบ้านล้างเหรอเอ้ย ต้องพุ่งบ้านล้างแล้วบ้านล้างนั้นมีอะไรบ้างฮะ มีของไหมครับต้องการของมากๆเลย นี่อะไรฮะ รีสอร์ท อ้าว อีกแล้วเหรอ อ้าวทำไมร้านมันพังอ่ะนั่นใคร นั่นใครครับนั่นใคร พี่ทำไมพี่โอ้ย อ๋อนี่มันสอนขาดำนี่นะโอ้ย ถือขาใช่เลยแต่ผมไม่เอาผมมีอาจารย์แค่คนเดียว โอ้ย บ้าจริงบ้าจริงแต่ถ้าลองกินผลอื่นได้ไหม โถ่เอ้ยงั้นเกียร์เปิ้ลแกลองทางกันเผื่อจะใช้พลังอื่นได้ เอาละเกียร์เปิ้ลกับเบอร์รี่ กินล้างคอนั่นน่าจะกินผลปีศาจอื่นได้นะเนี่ยโอเคมีอะไรอ่ะ อะไรเป็นผลกิโลกิโลผลอาวาวาอะไร อันนี้แล้วกันน่าจะดี โอ้ยรสชาติเหมือนเดิมเลยเอาละจะได้พลังอะไรเนี่ยฮะ โอ้ พลังอะไรอะ พลังกิโลเหรอเอ๊ะมันคืออะไรโอ้ อุ้ย อันนี้คือไม่เราตัวเราเบาเหรอขึ้นเหรอ อันนี้คืออะไรอะเบาขึ้นอันนี้คือหนักขึ้นเหรอโอ้ คอมโบเหรอโอ้ยต่อสู้กันแต่รู้สึกกระจอกกระจอกแล้วฮึบปุ๊บมาพลังของกิโลหนักโอ้ สุดยอด ฮึบ โอ้ยสุดยอดเฮ้ยโกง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 ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โห โอ้ยเฮ้ยโกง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 อยู่แต่ต้องมีพื้นที่หน่อย เอาละพวกแกเสร็จฉันแน่อย่าตุ้มโอ้ โกงมาก คือโกงอ่ะโกงมากเลยอ่ะโอ้อันนี้คือแบบเราไม่ได้จะ อะไรไงอ่ะแบบตัวเบาลอยไปไหนได้อย่างเงี้ย เฮ้ย ไม่ได้แย่นะเผลอๆอาจจะโกงกว่าผลไอตัวประเภทเนี่ยเฮ้ย จริงแล้วเนี่ยโอ้พอวิสาไม่มากมายเนี่ยแต่จริงแล้วมันน่าจะราคาแพงนะทำไมเราไม่เอาไปขายล่ะนั่นดิ น่าสินะ แต่ไม่เป็นไร จะต้องตามหาผลไม้ปีศาจที่แข็งแกร่งเพื่อครอบครองพลังที่สุดแข็งแกร่งให้ได้เลยแต่ตอนนี้ไม่เห็นมีแววเลยเชื่อ การผจญภัยมันช่างน่าเบื่อจริงเลยที่ไม่มีการบุกปีศาจต่อสู้เนี่ยฮะโอ้แต่ผลนี่มันช่างดีเลย แบบขึ้นที่สูงเนี่ยสบายใจไม่ต้องกลัวอะไร เฮ้ยเอาละขอสักขอความเหลือดิจะรู้ว่าฉันแข็งแกร่งแค่ไหนกันเชียว แล้วนั้นก็คงเก็บไปลองท้องเพื่อล้างผลปีศาจที่เราไม่ใช้ออกไป เจ้าผลนี่มันต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆเลยเฮ้ยเอาละเดี๋ยวเวลาลองของแล้ว
2,000 years later.
เจอแล้วเจอแล้วโอ้โหนี่ฐานโจรโอ้โหเอาละเดี๋ยวเวลาฮีโร่แล้วไม่ใช่เอาละผลนี่อาวะอาวะ หน้าตาเหมือนแคนตาลูปเลยไม่น่าจะเหมือนมั้งรสชาติกินนะครับผม โอเคเราทนได้กินนะครั้งแล้วนั่นอะไรนะใครเอ้ยเราไม่ยุ่งเลยเดี๋ยวความสามารถคืออะไรเอ่ยมันด้วยพลังที่แข็งแกร่งมากแน่ๆเลย เอาละ พลังโล่ปุ๊บ <laughs> อะไรอะสบู่เหรอไอ้ เฮ้ยการทำเป็นสบู่ <laughs> ความสัมพันธ์เร็วเนี่ย อะสบู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ สตูติดสบู่ ติดสนาแบบมึนเมาโห เฮ้ยแต่ก็ดีกันเนี่ยเอา โอ้ยดีอยู่ดีอยู่ไม่ได้แย่แต่ ก <laughs> ลายเป็นสบู่ <laughs> ทำไมไม่ผมเป็นสถานที่ก็จะตอกเลยแต่ว่าไม่ เฮ้ยไม่ ความสามารถตัวอันมันแข็งแกร่งแล้วเว้ยอะไรเวลาโดของแล้วโอ้อะไรเนี่ยครับเนี่ยไม่มีอะไรดีๆเลยเชื่อ ไอ้ลองโด ถ้านี้มันเป็นฐานโจรแล้วก็ข้างในต้องมีผลไม้ปีศาจที่สุดแข็งแกร่งแน่ๆเลย มันต้องมีอ่ะสักอันที่เราต้องเข้าไปข้างในได้ เอารอดแล้วกันจะโอ้ยโอ้ยโอ้ยสู้โอ้ยไม่สู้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 มีปืนเหรอกี่ปืนกัน เฮ้ยเฮ้ยเอาละพลังของปีศาจนี่ฟอสบูเป็นไงฟอสบูเป็นไงติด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 ไปดิติดไปดิติดไปดิติดไปดิตีก็ตีไม่ได้โอ้ย มันก็โกงเหมือนนั่นเนี่ยเฮ้ยมีมีดมีเอาละมีโจรมีโจรมีโจรมีป่ามะม่วงนี่มีป่ามะม่วงนี่เอาละเวลาเข้าไปสู่ข้างในแล้ว เอาละพลังเอ๋ยพี่มาแล้วพี่ต้องการพลังของน้องจะเข้าไงเนี่ยมันดูสึกเหมือนยุ่งยากเลยโอเคสับเข้าไปกันง่ายดีถ้ามันจะยากเลยนะ สวัสดีครับผมมาเป็นบริษัทกำจัดปลวกนะครับไม่ใช่แล้ว มาจาก ลังโจรเหรอฮะ โอ้ เดิน <laughs> เป็นเด็กปีนรอบเสาเด็กปีนเสาโอเค ใครที่เราจะเข้าได้เออยึบโอเค เอ้ยนี่น้ำผึ้งกินน้ำผึ้งกันนี่ไงหิวเลือดเอ้ยยึบน้ำผึ้งหิวเลือดโอเค เอาละ นี่ไหมโอ้โหขอบคุณครับมีเยอะมากเลย11เบรี ทำไมคนเดี๋ยวนี้มันโจรโจรเลยเฮ้ยข้าวฟรีแต่นั้นก็มีข้าวฟรีให้เรานะ โอเคเก็บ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  เพราะว่าการโดมันคือจิตวิญญาณจิตวิญญาณในการโดของฉัน มีเป้าโอ้ปืนนี่ไปขาย บอกเลยว่าบอกเลยของจริงก็ของจริง โอเคมีอะไรไหมเฮ้ยมีพวกนี้ซ้อมผมด้วย โอ้ มันก็เหมือนจะมีของดีแต่ก็ไม่เห็นมีเท่าไหร่นี่หว่า เฮ้ยใครวะวะอ๋อ ยิงไง นี่พลังฟองสบู่ดิมีป่ามะม่วงนี่ แบบม่วงมีแบบม่วงมีแบบม่วงโอ้เป็นไงกระจอกเอ้ยแค่นี้พวกแกก็กระจอกซะแล้วสิเจอพลังนี้ไปนะฮะ โอ้มีฐานมีอะไรโอ้ย ไม่เหมือนไม่ปีศาจเลยเฮ้ย โอ้ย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 เฮ้ยนี่โอ้โหตัวอย่างเบิ่มๆเลยโอ้โหไม่มีของโอ้ยเก็บอาการฉันตกใจนะเฮ้ย ต้องเจอพลังของปีศาจซะหน่อย นี่ไปกีนี่ไปกีเป็นไง สีทองคืออะไรอ่ะอ้าว ทำให้สองทางนี้กลายเป็นสบู่ทองคำนี่เนี่ยนี่สู้อ่ะสู้อีนี่เนี่ยพลังเนี่ย พลังนี้จากการเกณฑ์แล้วเว้ยพลังสบู่นะเฮ้ยถึงแม้ทำไมกลายเป็นสบู่แล้วก็เถอะ <laughs> แต่เวลาไม่มีเผื่อใบปีศาจจริงๆเลย เฮ้ย เอาละ งั้นได้เวลาออกจากที่นี่สิเนี่ยมีแต่พวกกระจอกกระจอกทั้งนั้นเลยใช่ เอ้ยหลังจบเสร็จแล้วเราก็กลับไปบุกที่รังกองทัพเรือดีกว่าแต่เอ้ยแอปเปิลมั้ยเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไรเผื่อโอ้ยเฮ้ยยิงเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอฮะซอมบี้สู้กับนี้ได้อะครับสู้ได้เหรอ ตุ้มตุ้มไม่ได้เหรอโถ่โถ่ ซอมบี้ซอมบี้เหรอสู้ได้สู้ได้เหรอ อะไรฮะอะไรฮะจะสู้อ่ะสู้เหรอสู้กับคนใช้ คุณเป็นใครเนี่ยฉันคือปรมาจารย์ดาบสนใจฉันใช้ดาบไหมก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าโอ๊ยซอมบี้เยอะมากเลยโอ้โอ้ย ช่วงนี้น่าจะลูกศิษย์อะไรผมไม่รู้ อะไรอย่างนี้มีปรมาจารย์ไปทั่วเว้ย เฮ้ยแต่ก็ใช่เถอะแต่ว่า นี่ผลอะไรอ่ะโอ้ย ถ้าเราใช้เจ้าสิ่งนี้แล้วก็เราสามารถจะไปบุกที่กองทัพเรือได้ง่ายๆเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอาล่ะจนถึงนั้นเราก็ต้องกินอะไรลองล้างปากก่อนเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ผลปีศาจทับกันทำได้ด้วยเหรอไม่รู้สิก็ทำได้นะ ทางเตอร์ถึงแล้วถ้าระหว่างนี้คงต้องลองที่ว่า skill เป็นยังไงแต่ อะไรผ่านไหนอันนั้นนะใช่เด้อ กินเลยครับผม ล้างปากโอเค มาหนึ่งสองงำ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  พอในที่สุดก็เราก็ถึงแล้วโอ้ยแต่ว่าทางนี้มาฉันได้ฝึก skill เยอะแยะมากมายเขาจะมาที่นี่โดยเฉพาะเฮ้ยเอาละเดินชมจันทร์ฮึบฮึบนี่แน่ เอาอีน่าเองเหรอโหเจ๋งดิ เอาเราจะบอกให้นะความสามารถของที่นี่คือผลระเบิดแน่นอนว่าผลระเบิดใครบอกแล้วอาจจะเป็นผลที่กระจอกที่สุดแต่ไม่แต่สิ่งนี้มันทำไม่ได้เนี่ยนี่แน่เนี่ยพลังเอาขี้มูก <laughs> พลังจะไปแต่เอาขี้มูกนี่ขี้มูกระเบิดนี่เป็นไง มีใครอยู่เปล่าโอ้ข้างในไฟไหม้กันเต็มเลยเอาละ มาสิพวกแกฮะสู้ได้เปล่าฮะ นี่เนี่ยพลังขี้มูกนี่เป็นไงพลังขี้มูก นี่ขี้มูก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  เป็นไงกระจอกเอ้ย ส้นตีนระเบิดตุ้ม เฮ้ยข้างล่างอะไรกันโอ้โห เฮ้ยนี่ไม่สนพวกเงือกก็ไม่สนบึ้มให้หมดบึ้มให้หมดบอกเลย มาเดี๋ยวเว้ยตัวมาที่กอบกู้เอกราช เอาละตอนนี้เราไม่จะใช้ skill กระสุนระเบิดได้ดิ ตายซะเถอะอีโอ้โห เป็นไงสุดยอดไปเยอะเลยเนี่ย ฮะขี้มูกนี่แน่ขี้มูกขี้มูกแปะๆเลยบอกเลย เอาละไอ้พวกพลเอกอยู่ไหนฉันจัดการแกได้เลยแกเป็นการต่อไปของฉัน เป็นไง โคตรเท่เออแต่มันเริ่มลำลามเลย ไม่ต้องถึงมือเรานี่คือธรรมชาติจัดการได้นะโอ้ยเจ๋งจริงเลยจ้อยพวกนาย อะไรฮะอะไรเฮ้ยทำอะไรงั้นนะฮะส้นตีนพิทักษ์โลกโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ สู้ขี้มูกจะสู้ขี้มูกเหรอสู้ขี้มูกเหรอสู้อะไรฮะสู้อะไร เฮ้ยโถ่เอ้ยพวกนี้มันหนีเก่งจริงเลย เฮ้ยฉันเถอะ เอาละพลเอกอยู่ไหนจัดการแล้วด่วนเลยพลังขี้มูกฉันเอ้ยพลังระเบิดของฉันนี่ขี้มูกบ้าอะไรแหมใส่หลอดแล้วโอเค ไม่ของก็เยอะนะเนี่ยแต่ว่ามาเจอเราตรงนี้ดิ เราจะต้อง รีบขึ้นไปหาข้างบนไปตามหาไอ้เรียกว่าไง มันชื่ออะไรลืมละโอ้ โอ้แต่โอ้ยโอ้ย สู้อ่ะฮะคิดว่าอยู่ได้แบบมันต้องกล้าคิดว่าเฟี้ยวมากเหรอ เฟี้ยวเหรอโอ้ยมันอยู่กันเต็มเลย อยู่กันเต็มเลย อยู่เต็มใช่ไหมอยู่ใช่ไหมฮะขี้มูก เอาละอันนี้ไปกินกระสุนปืนระเบิดโคตรเอาต้าไปเปิดโต๊ะพันตูม เฮ้ยเฮ้ยน้ำมันเฮ้ย น้ำมันฮาคิเลยเฮ้ยบ้านะพลเอกมีฮาคิอ่ะโอ้หน้าตาสโลเลยไม่ใช่แต่ว่ารับนี่โอ้ยโอ้ยฮึบ ฮึบ เดี๋ยวชุบฉันเดี๋ยวชุบฉันชุบฉันเดี๋ยวชุบเอาหายไหน ไอ้โอ้หายไปแล้วอ่ะ เฮ้ยอยู่ข้างล่างแล้วพลังขี้มูก ก็แค่ โอ้ยหัวเขียวอย่างงี้ไอ้โซโลปะเนี่ยเอาละพลังวิเศษของฉันคือระเบิด ตัวใกล้ๆตัวเฮ้ย นี่เป็นไงเอ๊ะเป็นไงโอ้โหพลังแต่เมื่อกี้โดนอะไรไปโอ้โหโดนฮาคิราชันไปเหรอโอ้โหตีไม่โดนเลย เฮ้ยมันใช้พลังอะไรเนี่ยฮาคิโอ้โหบ้าน่ะขนาดฟื้นเยอะจะไม่มีฮาคิเลยเนี่ยโอ้ยไม่มีฮาคิเลยแต่นี่มันก็กระจอกช็อตเลยนี่เนี่ยนี่คิวไปกิน อ๋อแต่ก็เริ่มเละจริงเนี่ย เละมากๆเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำอะไรกันท่านทำอะไรกัน ทำอะไรกันทำอะไรกันทำอะไรกันไม่ทำอะไรกันทำอะไรกันสู้เหรอเอาละมัดระเบิด เป็นไงเฮ้ยทำอะไรกันนะเฮ้ยโอ้โอ้ทำอะไรกันทำอะไรกันทำอะไรกันนี่ทำอะไรกันทำอะไรกันทำอะไรกัน แหมพวกนี้ ทำอะไรกันพวกนี้โดนจับมาเหรอช่วยไม่ได้งั้นจนปลดปล่อยแล้วกันปลดปล่อยไปอิสระจากความตายกันละเฮ้ยไอ้พวกกระจอกเฮ้ยไป อีเอาละระเบิดตู้มเป็นโกคันเอาละพวกแก3 2 1ตุ้มโอ้โหเป็นนี่ ส้นตีนระเบิด โอ้ยเราว่าสนุกจังเลย จับแล้วมาข่าวหัวร้อยรับเบรีเอารับเบรีเหรอไม่รู้มาก่อนเนี่ยเอาละมัดระเบิดตุ้ม สุดยอดจริงเลยพลังมันเจ๋งจริงๆเนี่ยคิดถูกแล้วใช้พลังนี้เลยยาวๆฝึกมาตั้งนานนะ แต่ว่านี่สุดยอดเยอะเลยมันคือพลังปืนที่จะเป่าทุกสิ่งให้ระเบิดตุ้มบิกครัชดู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  โบ๊มโอ้เป็นไงโอ้โหโคตรชอบ ฮึบนี่แน่โอ้ยโอ้ยรวยละโล่งเก่งเลยฮึบ ฮึบโอ้ย ก็เข้าไปเรือมันก็แค่ขี่หมาแล้ววะ ไม่ขนามือพี่น้องโอ้โหแต่ข้างบนน่าจะมีของเนี่ย เอาละลองขึ้นไปดีกว่าข้างบนเนี่ยอาจจะมีแบบว่าผลปีศาจหรืออะไรอย่างได้เอาไปขายดีกว่าฮึบ โดดเก็บโปะเอ้ยเดี๋ยว หน้าตาคุ้นๆ ถ้าอาจารย์เอาว่าไงสิ <laughs> อาจารย์ไม่เนี่ยอาจารย์อ๋อมาเดินเล่นเดินเล่นโอ้โหเดินเล่นบ้าอะไรวันนี้ เดี๋ยวก็โดนต้องจัดแล้วนะเฮ้ย ลูกศิษย์จะเก่งจะตายลูกศิษย์อะไรผมไม่ได้วิชาดาบเลยผมเรียนผมน่ะมี วิชาอะไรไม่ใช่วิชาดิพลังผมปีศาจสุดแข็งแกร่งอยู่ โอ้ย มีไหมเนี่ยไม่มีเลยเหรอ งั้นก็ต้องลงไปข้างล่างละเอาละเตรียมตัวพร้อมมาเจออะไรข้างได้ มา คัมบอน โอ้ลงเลย <laughs> เอ้ยต้องถือเราคือเนี่ยกองเอ๊ะ เอ๊ะ ไม่มีเหรอโอ้ คนงกอ่ะงกมากๆโอ้โหข้างล่างเลยเป็นโจ๊กเลย เอาว่าฉันเถอะระเบิดออกไปดีกว่า ฮึบ สู่เขาหวังอันไกลโพ้นจุ๊บ วิชานี้เราแบบเดินทางไกลได้มากขึ้นแทบไม่ต้องใช้พลังมากมายเลย โอเคลงแล้วจ้าจึ๊บ จอดอยู่เลยเฮ้ยมันก็แค่ขี้ประสิว จากจะชายแขนเปิ้ลในวันนั้นสู่เป็นราชาขี้มูกเอ้ยราชาระเบิดเฮ้ย